สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถามไถ่เป็นคำถาม แล้วก็มีคำตอบนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ Have you ever waited for someone for too long? Have you ever waited for someone for too long? คุณเคยรอใครนานๆไหม อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามนะครับ ซึ่งประโยคนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่สำหรับบางคนอาจจะเจอบ่อย Have you ever waited for someone for too long? คือที่บอกเจอบ่อยเพราะว่ามันจำเป็นต้องรอเนาะ อาจจะเกี่ยวกับงาน หรือเพื่อนร่วมงานที่เราต้องทำงานด้วย หรืออาจจะเป็นลูกพี่เรา ก็อาจจะมีอย่างนั้นนะครับ สอง Yes, I have waited for my customers for up to three hours. Yes, I have waited for my customers for up to three hours. ใช่ ผมหรือฉันเคยรอลูกค้าของผมหรือของฉันเองนี่แหละ นานถึงสามชั่วโมงนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเกี่ยวกับงาน เพราะว่าเป็นลูกค้าของเรา เราก็ต้องรอนะครับ จะทำยังไงได้ เพราะมันเป็นงานที่เราต้องทำ เราก็คิดว่าเรารอเพื่อเงิน <laughs> จะได้ไม่เครียดเนาะ Yes, I have waited for my customers for up to three hours. ในช่วงที่รอก็พยายามหาอะไรทำนะครับ ข้อสาม Have you ever studied here? Have you ever studied here? คุณเคยเรียนที่นี่ไหม อันนี้ก็เป็นคำถามอาจจะย้อนระลึกถึงอดีตนะครับ หรือจะถามว่า Have you ever studied at this school? Have you ever studied at this school? ก็คือคุณหรือเธอเคยเรียนโรงเรียนนี้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่อยากจะรู้ว่าเออ ถ้าเรียนโรงเรียนนี้ แล้วเรียนรุ่นไหนจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอะไรกันอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนร่วมสถาบันเนาะก็ชวนคุยไป Have you ever studied here? ก็พยายามสังเกตรูปประโยคนะครับ และความหมายของประโยคนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ผมพยายามเอามาให้ดูนะครับ ข้อ สี่ ครับ I'm still sitting here waiting หรือ waiting for you. I'm still sitting here waiting for you. ผมยังนั่งรอคุณอยู่ หมายความว่าไง หมายความว่า ผมไม่ได้ไปไหนเลย ผมยังนั่งรออยู่เนี่ย คุณมาแล้วยังนะครับ หรือถ้ามีคำถามว่า Are you still waiting there? อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามให้ประโยคข้างบนเป็นคำตอบนะครับ Are you still waiting there? คุณยังคงรออยู่ที่นั่นไหม ตามประโยคข้างบนก็บอกว่า I'm still sitting here waiting for you หรือ Yes, I'm still sitting here waiting for you. ใช่ ผมยังคงนั่งรอคุณอยู่ที่นี่ ช่วยกรุณามาไวๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อ ห้า ครับ At that time I couldn't speak English at all. At that time I couldn't speak English at all. ในตอนนั้นผมยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็นประโยคที่บอกให้เพื่อนร่วมสนทนาหรืออาจจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า โอ้ยตอนนั้นเนี่ยนะครับ ผมหรือฉันเนี่ยยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย At that time I couldn't speak English at all. ก็แปลว่าตอนนี้ฉันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ก็พูดภาษาอังกฤษได้พอสมควร And now I can speak English but not very well นะครับ ก็พูดตอนนี้ผมก็พูดหรือฉันก็พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ ข้อ หก ครับ How many hours have you been reading? How many hours have you been reading? คุณอ่านหนังสือมากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เป็นคำถามสังเกตรูปประโยคนะครับคำตอบก็คือ I've หรือ I have I've been reading a book since morning. I've been reading a book since morning. หมายความว่าผมหรือฉันอ่านหนังสือมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็ยังอ่านอยู่นะครับ ยังไม่ได้เลิกอ่าน ตามประโยคนะครับ I have been reading a book since morning. Since แปลว่าตั้งแต่เช้า since morning จนตอนนี้อาจจะเกือบเที่ยงแล้ว นะฉันก็ยังอ่านอยู่ยังไม่ได้เลิกนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยค verb to have บวก verb ช่อง สาม นะครับ ข้อ เจ็ด When did you come to Bangkok? When did you come to Bangkok? คุณมากทมหรือกรุงเทพตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับคำตอบก็คือ I've been studying in Bangkok since twenty twenty. I've been studying in Bangkok since twenty twenty. ผมมาเรียนที่กรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ ก็แสดงว่ามาอยู่กรุงเทพ สี่ ปีแล้ว ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็คือประโยค verb to have บวก been หรือ verb สาม ช่อง สาม นะครับ I've been studying in Bangkok since twenty twenty ซึ่งรูปประโยคอย่างนี้ก็เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าเรามาเรียนที่กรุงเทพ และยังอยู่กรุงเทพนะครับ ข้อ แปด ครับ I've I have หรือ I've lived in Rayong since twenty twenty-one. I have lived in Rayong since twenty twenty-one. ผมมาอยู่ที่ระยองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ ก็สังเกตรูปประโยคนะครับ have บวก lived เติม ed ก็เป็น perfect นะครับ แสดงให้เห็นว่ามาอยู่ระยองตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่ระยองยังทำงานอยู่หรืออาศัยอยู่ที่ระยองนะครับ I have lived in Rayong since twenty twenty-one. ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผู้ที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าพยายามศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จะทำให้เราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ข้อ เก้า นะครับ I have worked in the B I Y company for five years. I have worked worked in the B I Y company for five years นะครับ B I Y company ก็คือเป็นบริษัทที่สมมุติขึ้นมานะครับ ผมได้ทำงานที่บริษัท B I Y มา ห้า ปีแล้ว ปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีต มาจนถึงปัจจุบันนะครับ และปัจจุบันก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆ I have worked in the B I Y company for five years. ก็คือในช่วง ห้า ปีมานี้เนี่ย เราก็ทำงานอยู่ที่นี่ตลอดไม่ได้ลาออกไปไหนนะครับ คือตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงปัจจุบัน ข้อ สิบ ครับ Have you reached your goal yet? Have you reached your goal yet? คุณถึงเป้าหมายของคุณแล้วยัง หมายความว่าคุณเนี่ยได้พยายามทำไปจนสำเร็จแล้วยัง คือถึงเป้าหมายแล้วยังนะครับ Have you reached reached ก็คือถึงนะครับ your goal yet ถึงเป้าหมายแล้วยังสำเร็จแล้วยังนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่คนอื่นเขาถามเรา แต่ก็ไม่แน่ ก็อาจจะเป็นคำถามที่เราถามคนอื่น ก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งคนที่ถามเราเนี่ย เขาก็คงจะมองเราอยู่นะครับ ว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ไปถึงไหนแล้ว ก็แน่นอนคงต้องเป็นคนที่เรารู้จักนะครับ ข้อ สิบเอ็ด I've just come back from Vietnam. I've just come back from Vietnam. ผมหรือฉันเพิ่งกลับมาจากเวียดนาม ก็คือประเทศเวียดนามนะครับ I have หรือ I've just come back from Vietnam รูปประโยคก็เหมือนกันนะครับ have just come คือเพิ่งกลับมา หมายความว่าเพิ่งกลับมาจากเวียดนามเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองนะครับ ในความหมายของประโยคนี้นะครับ อาจจะมีหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ โทรศัพท์มาถามว่า เออ คุณกลับมากรุงเทพแล้วยัง อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ตอบว่า I've just come back from Vietnam คือรูปประโยคแสดงให้เห็นว่า เพิ่งกลับมาถึงไม่นานนะครับ ประโยคที่สองครับ The airplane has already arrived. The airplane has already arrived. เครื่องบินมาถึงแล้วนะครับ หรือใช้กับรถไฟ The train has already arrived. The train has already arrived ก็คืออรถไฟมาถึงแล้ว หรือจะพูดอีกแบบว่า เครื่องบินเพิ่งมาถึง หรือรถไฟเพิ่งมาถึง ก็หมายความว่ามาถึงแล้วนั่นแหละ แต่มันเพิ่งมาถึง <laughs> The airplane has already arrived นะครับ หรือใช้กับรถยนต์ก็ได้นะครับ The bus has already arrived.
รถบัสหรือรถขนส่งปรับอากาศนะครับ ที่เป็นรถบัสเพิ่งมาถึงนะครับ ข้อ สิบสาม Have you finished your work yet? Have you finished your work yet? คุณทำงานของคุณเสร็จแล้วยังนะครับ ก็เป็นคำถามที่น่าจะเป็นเจ้านายเนาะถาม เราก็ตอบว่า I've finished that work นะครับ หรือจะบอกว่า I have already finished my work ก็ได้นะครับ แปลว่าผมทำงานนั้นเสร็จแล้ว หรือผมทำงานของผมเสร็จแล้วนะครับ I finished that work หรือ I have already finished my work ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ คืองานที่เราทำเนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้านายสามารถมาดูได้มาตรวจได้นะครับ ก็จะเป็นประโยคที่แบบพยายามฝึกพูดนะครับ ข้อ สิบสี่ Have you washed your car yet? Have you washed your car yet? คุณล้างรถแล้วยังอ่าคุณล้างรถของคุณแล้วยังนะครับคำตอบก็คือ Yes, I have just cleaned my car. Yes, I have just cleaned my car. คือประโยคข้างบนเนี่ยถามว่าคุณล้างรถของคุณแล้วยัง ตอนนั้นอาจจะเดินมายังไม่เห็นรถนะ พอมาถึงรถปุ๊บ คนตอบก็บอกว่า Yes, I have just cleaned my car คือฉันเนี่ยเพิ่งล้างรถเสร็จใหม่ๆเลย รถยังวิ่งแวววับอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของประโยคที่เราใช้ verb to have นะครับ Yes, I have just cleaned my car คือเราเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆหมาดๆประมาณนี้ ครับในคลิปนี้วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และให้กำลังใจในช่องของ Aroon C มาโดยตลอดสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ